ตอนนี้เข้ามาในป่าที่ลึกขึ้นนะครับ สีฟ้าครับ สีฟ้า เขียวลำธารน้ำ โอ้ยน้ำมันใสมากเลยนะครับ เหมือนน้ำทะเลเลย ม่วนหมานฟิล์มเต็มใจนำเสนอ เที่ยวกระบี่สระมรกตและสระน้ำผุด จังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่มีภูเขาหินปูนเยอะแยะเลยนะครับ สลับซับซ้อนเต็มไปหมดเลย แล้วก็เป็นแหล่งกำเนิดของธรรมชาติที่มหัศจรรย์มากเลย และนั่นคือสระมรกตและน้ำตกร้อนนะครับ เราจะไปชมกันครับว่าที่สระมรกตและน้ำตกร้อนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ที่สระมรกตแห่งนี้นะครับก็เป็นจุดท่องเที่ยวและจุดเช็คอินที่สำคัญของจังหวัดกระบี่เลยนะครับ มีพื้นที่กว้างขวางในการจอดรถนะครับ และบริเวณสองข้างทางก็มีร้านค้ามากมายเลย และนี่คือโฉมหน้าของผู้ร่วมเดินทางในครั้งนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ซื้อตั๋วแล้วนะครับ เราจะต้องเดินทางเข้าไปในป่าอีกประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ ไปกันเลยครับ ใช่แล้วครับ การเดินทางก็คือการเดินเท้านั่นเองนะครับ ไม่อนุญาตให้นำรถเข้าไปข้างในนะครับ เส้นทาง แปดร้อย เมตรนี่ดูเหมือนจะไกลนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเดินคุยกันไปสบายๆ ก็ดูจะไม่ไกลนะครับ ร่มรื่นตลอดทางครับอ่า นี่คือนกแต้วแล้วท้องดำนะครับ น่าจะเป็นนกประจำบริเวณแห่งนี้นะครับ ทางเข้าไปด้านนู้นสระมรกต เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาประบางคลาม นี่มาเลยทางนี้เลยครับ และสำหรับท่านที่อยากถ่ายรูปกับรูปปั้นช้างนะครับ ก็สามารถถ่ายบริเวณนี้ได้นะครับ
Yeah!
สระมรกต Emerald Pool มาแล้ว นี่มีทางเดินดีมากครับ มีจุดร่มรื่น ให้เราได้พักผ่อน มีน้ำไหลด้วย มีมุมกาแฟด้วยริมน้ำ ฟังเสียงน้ำไหล นี่เลย นี่เลยดูสิ แค่นี้ก็เขียวแล้ว มีน้ำเขียวๆปรากฏนะครับนะครับ
น้ำสวยเนาะ
ใช่
ใสแจ๋ว
นี่
ใสแจ๋ว
นู่นเลยครับสระมรกต Emerald Pool จังหวัดกระบี่ ไปดูกันครับ ไปดูกัน ไปดูกัน นี่เลยครับ โอ้โห เขียวเลยครับ สีเขียวมรกต สระว่ายน้ำธรรมชาติสีเขียวมรกต นี่ โอ้ยน้ำมันใสมากเลยนะครับ เหมือนน้ำทะเลเลย สวยมากเลย มีปลาด้วย
ที่โน่นจะใสแบบนี้ป่ะ ที่โน่น
บริเวณรอบๆของสระมรกตก็จะมีลำธารน้ำไหลนะครับ สวยมากเลยนะครับ น้ำใสมากเลย เด็กๆมาเล่นบริเวณนี้ได้อย่างปลอดภัยเลยนะครับ จากที่สังเกตเราจะเห็นพื้นที่มันเป็นคราบเขียวๆนะครับ นั่นไม่ใช่การทาสีนะครับ แต่เป็นปรากฏการณ์จากธรรมชาตินะครับ ทำให้บริเวณพื้นนั้นเป็นสีเขียว เขียวลำธารน้ำ เห็นไหมครับว่าที่พื้นนะครับ ตรงบริเวณหินนี่จะมีตะกันสีเขียวๆเกาะอยู่นะครับ จาก Emerald Pool นะครับ เขียว turquoise อย่างนี้เลยนะ ก็คือไปทางนี้นะครับ ก็จะเป็นสระน้ำผุด ที่เขาว่าเข้าไปในป่านะครับ ไปดูกัน แต่ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่สระน้ำผุดนะครับ ที่ว่าเขาว่าอยู่ในป่าเลยก็เป็นสีเขียวเข้มเลยนะครับ แต่ว่าให้เดินมาทางนี้ ตรงนี้ต้นไม้มันก็แห้งแล้งพอสมควร แต่ว่าไปขึ้นสะพานนี้เดินตามสะพานปูนไปทางขวา นี่ดูตรงนี้นะ ก็เป็นที่น้ำไหลมา สภาพก็จะเป็นประมาณนี้ ไหลลงไปกองอยู่ตรงนู้น จะเป็นสระมรกตนะครับ เขียวๆตรงนู้น แต่เราลองไปดูกันว่าจะเจออะไรบ้าง จากสระมรกตก็เดินเข้าป่าไปอีกนะครับ ประมาณ หกร้อย เมตร ก็จะพบสระน้ำผุด ซึ่งเขาบอกว่าน้ำเป็นสีฟ้าเลยนะครับ ไปพิสูจน์กันเลยครับ นี่คือน้ำที่ไหลมาจากต้นน้ำนะครับ บูพูสระน้ำผุด ไปห้าร้อยเมตร ไปกันต่อไป เส้นทางเดินเข้าไปนี่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เป็นคอนกรีตตลอดแนวเลย ร่มรื่นมากด้วย ตอนนี้เข้ามาในป่าที่ลึกขึ้นนะครับแล้วก็ มีบรรยากาศที่ขมุกขมัวเป็นป่าดงดิบจริงๆ โห ชุ่มชื่นหัวใจเลย ทางเดินเขาดีครับ สุดยอดเลย ง่ายง่ายเดินง่าย ตรงนี้มันอะไร ต้นนี้มันยังไง ถูกหักตอนเด็กๆแล้วมั้ง สอง สองร้อยเมตรนะครับ โอ้โหน้ำใสจังเลยอ่ะ เป็นป่าดีครับ สิ้นสุดทางปูนเป็นเส้นทางดินเลยดินแฉะ ดินแฉะไปเลย ดีที่ฝนไม่ตกนะครับวันนี้ไม่งั้นนะ อาจจะลำบากเฉอะแฉะเลย น่ากลัวเลยล่ะขมุกขมัว แนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาข้างในนี้นะครับก็หาเพื่อนมาด้วยดีกว่าครับเพราะว่ามาคนเดียวมันก็วังเวงวังเวงหน่อยนะครับ อยู่คนเดียวในป่าเลย นี่เลยครับสระน้ำผุด ไปทางนี้เลยตืด โอ้ในที่สุดก็มาถึงสระน้ำผุดแล้วนะครับ สระน้ำผุด ห้ามว่ายนะครับห้ามลงว่าย มีทางขึ้นสบายนี่ไง โอ้โห สวยงาม โอ้ สีฟ้าสวยงามเลย นี่เลย สุดยอดสวยงาม มีแสงลงพอดี โอ้โห เราเจอสระกลางป่า สีสวยมาก สีฟ้าครับ สีฟ้า ตะกี้ออกเขียวๆ อันนี้ออกสีฟ้านะครับ เหมือนเสื้อผมเลยครับ เหมือนเสื้อเลย สุดยอดแล้ว ว้าว สวยงาม สระน้ำผุดนี้นะครับ เป็นสระที่เป็นต้นกำเนิดของสระมรกตเมื่อสักครู่นะครับ และเป็นสระที่มีน้ำร้อนผุดขึ้นจากใต้ดินนะครับ และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมันทำให้ กลายเป็นว่าน้ำเป็นสีฟ้าแบบมหัศจรรย์แบบแบบ มหัศจรรย์จริงๆครับ สีเดียวกันเลย สีเดียวกันเลย สุดยอดเลย Amazing Krabi Amazing Thailand หลังจากที่ได้ชมความงามของ บ่อน้ำผุดสีฟ้าครามนะครับ ในกลางป่านี้ เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำที่สระมรกตข้างหลังนู้น ข้างใน ข้างหน้านู้นดีกว่า ครับ ไปกันเลยครับ โอ้ ลำธารนี่ใสแจ๋วมากเลย สุดยอด รออะไรอยู่ล่ะครับ ลุยกันเลยสิครับ อากาศยิ่งร้อนๆอยู่ ระหว่างเส้นทางถ้าเราพิจารณาต้นไม้รอบๆ ก็จะมีต้นไม้ที่แปลกๆ และน่าตื่นตาตื่นใจด้วยนะครับ โอ้โห หวายป่า แหลมเปียบ ตอนนี้ผมก็ได้เดินกลับมาที่สระมรกตนะครับ มาเล่นน้ำกับเพื่อนๆนะครับ เดินมาถึงแล้วนะครับ สระ มรกต ดูสิ คนเล่นน้ำเต็มเลย สุดยอดแล้ว ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ น้ำสีเขียวเหลือเกิน เหมือนมีใครลักทาสีนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่มีใครทาสีนะครับ โอ้โห ว่ายน้ำกันสวยงามเลย ใต้น้ำมีปลาธรรมชาติด้วยนะครับ สุดยอดเลยล่ะ บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โหวันนี้ก็คนมาเยอะมากแล้วครับตอนนี้เราก็คงได้แก่เวลากลับบ้านแล้ว ดูสิครับบรรยากาศคนเยอะมาก เอาล่ะไปก่อนดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนครับกลับไปที่แผนที่เรานะครับเห็นไหมครับว่าตอนที่เรามามาเส้นทางนี้ครับ แต่ตอนกลับมันมีเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งครับ ผมกับภรรยาเลยตัดสินใจกลับเส้นทางนี้ดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ อ่า เรามาอยู่ตรงบริเวณเส้นทางศึกษาธรรมชาติ นี่เลยครับสุดยอดเลยนี่ครับ ลำธารน้ำที่มีสาร แร่ธาตุทำให้พื้นดินเป็นอย่างนี้นะครับ สีสันแบบนี้เลย มันมีเส้นทางธรรมชาตินะครับเดินตามเลาะๆๆๆไปได้เลยนี่ นี่เลยเห็นไหมครับ สุดยอด เอาเจอหมาป่า นี่นะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เดินตามนี้ก็ร่มรื่นดีครับ คดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมา มีต้นมะขามมะแกงลิงด้วยนะครับ นี่ ต้นมะข้าวมะแกงลิงนะครับเป็นพืชกินแมลงชนิดหนึ่งนะครับวิธีการเขาก็จะทำเป็นกรวยแบบนี้ครับแล้วก็มีช่องให้แมลงนี่ได้ มีโอกาสตกลงไป ถ้าหล่นลงไปในน้ำย่อยแล้วมันก็จะย่อยสลายกลายเป็นธาตุไนโตรเจนเพื่อจะใช้ในการดูดซึมและเติบโตต่อไปครับ เส้นทางศึกษาป่าธรรมชาติแบบนี้นะครับก็จะมีบรรดาต้นไม้หรือว่าใบไม้พืชพันธุ์ต่างๆที่ดูแปลกประหลาดดีนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ผมเองได้มัวแต่เพลิดเพลินอยู่กับต้นไม้ริมข้างทางนะครับทำให้ภรรยาผมก็รอไม่ได้ก็เดินจ้ำอ้าวไปก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือตามลำพังคนเดียวเลย เส้นทางที่เดินเมื่อครู่นะครับ หนึ่งพัน เมตร ประมาณ หนึ่งกิโลครับ ไกลกว่าทางหลักนะครับ แต่ก็ตื่นตาตื่นใจ ร่มรื่นดี จุดเช็คอินจังหวัดกระบี่ยังไม่จบแค่เพียงแค่นี้นะครับ ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากกันเลย นั่นคือน้ำตกร้อนนะครับ ตามไปดูตัวอย่างในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ
ตอนนี้คือสุกไปแล้วครึ่งตัว
เหรอ อ๋อมันร้อนงั้นเลยเหรอ อุ่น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 เฮ้ย สาวผิวขาวโชว์เนื้อ <laughs> โอ้ยทำไมต้องมาสบายขนาดนี้ ผมบอกแล้วว่ามันร้อนไม่เชื่อ ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับ ถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่าง หรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ